ยากรดินอย่างยั่งยืน ตลอดจนสร้างความตระหนักถึงความ
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพเป็นวันดินโลกหรือ World Soil Day
เอื้อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ การเกษตร ดินเป็นแหล่งผลิตอาหาร ยารักษาโรค สนุน ส่งเสริมให้ประชาชน
หรือ ไอ ยู เอส เอส ได้ทูลเกล้าถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมแด่ในหลวง
พระราชพระราโชวาทพระราชดำรัส และพระราชดำริที่ได้เคยพระ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนำความผาสุกและความอุดมสมบูรณ์ มาสู่
ยามิน พระยศ
และเกียรติคุณให้เป็นที่ประจักษ์ ถึงเป็นวันโลกนะครับ World Soil Day โดยได้กับประเทศสมาชิก องค์การสหประชาชาติสองร้อยโลกเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
มีโอกาสมา เป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันดินโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
รบกวนช่างภาพนะคะ เก็บภาพบันทึกการเปิดงานวันดินโลก ลำดับถัดไปนะคะ นายช่วยจันวดี ตำบลคลองหอยโข่ง อำเภอหาดใหญ่ค่ะ โทษนะคะ อำเภอคลองหอยโข่งค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ นายเมนเหมอารัน ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมืองค่ะ ชีวิตนะคะ ก็จะเป็นนิทรรศการ ใน นะคะที่มาร่วมจัดนิทรรศการองค์ความรู้ตามภารกิจของหน่วยงานนะคะ ตั้งแต่สำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์นะคะ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว
มันมีไหมในสงขลาบ้านเรา
มองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำ
อ่า นี่ด้านปี
ด้ามปีอ่ะ
ครับ
เราใช้ปุ๋ยเลย
อันนี้ขี้ไก่ครับ
ขี้ไก่อย่างเดียวนะ
ครับขี้ไก่ซึ่งน้ำนี่
ที่ ที่วัวได้ไหม
ขี้หัวไม่ได้มันบ้าใบ
เป็นบาใบอ่ะ
ง่ายเดี๋ยวนี้
คนนี่นะ
กิโลละ ผู้ว่าครับผมเชื่อกันแล้วว่าแกตั้งศูนย์นวัตกรรมใหม่นี่ก็
อันนี้มีแต่คิดมันกับ
เดี๋ยวนะ เกอร์ มอน
หมอนสองอย่าง
ครับ ครับ ปีนี้ก็ทำเดือน ลงทุนไปสักกี่หลัง
ครับ
ถึงแต่ว่านี่เป็นเตประธานเตเตนั้นไว้ไปกี่ต้นเลย มันตรงกับมันไม่ค่อยมีกิ่ง
ไฟไฟนี่มันทำเดียวรับไม่ได้
ไม่ไม่ทำไม่ได้ในอนาคตเดี๋ยวเพราะว่าก็
ทำไม
วุ้งข้าวกันคาร์บอนเครดิตมาได้จริงนั้น หมายไฟนี่มันให้ออกซิเจนมากว่าหมายอื่นนั้นตามที่มาดาวแหละ